สวัสดีค่ะ เด็กๆนักเรียนชั้นอนุบาล 2 ที่น่ารักของคุณครูนะคะ ค่ะ วันนี้กลับมาพบกับหน่วยการเรียนรู้ฝนจ๋านะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนในเรื่อง การปฏิบัติตนในฤดูฝนนะคะ 1. พกหมวก ร่ม เสื้อกันฝน และรักษาร่างกายให้แห้งอยู่เสมอ 2. ไม่ควรเข้าไปในพื้นที่ชื้นแฉะและมีน้ำท่วมขัง 3. อาบน้ำและสระผมให้สะอาดหลังจากโดนฝน 4. ระวังและป้องกันไม่ให้ยุงกัด ระวังและป้องกันไม่ให้ยุงกัดนะคะสำหรับข้อนี้ 5. รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ให้เด็กๆทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ อย่าไปกินแต่ขนมนะ 6. ออกกำลังกายเป็นประจำ ถ้าเด็กๆอยู่บ้านเด็กๆไม่จำเป็นจะต้องอยู่หน้าทีวีตลอดนะคะ เด็กๆสามารถออกไปเล่นข้างนอกได้ ไปเล่นเตะฟุตบอล เล่นขายของ หรือว่าเล่นกิจกรรมที่เด็กๆสามารถทำได้ร่วมกับผู้ปกครองนั่นเองนะคะ ข้อต่อไปก็จะเป็นไม่ควรอยู่ในที่โล่งแจ้งขณะที่ฟ้าร้องและฟ้าผ่าอย่างรุนแรงนะคะ เด็กๆจะออกไปวิ่งเล่นไม่ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าฟ้าร้องหรือฟ้าผ่าเด็กๆต้องเข้ามาอยู่ในร่มหรืออยู่ในบ้านนะคะ ค่ะ ข้อต่อไปก็คือ ไม่ควรหลบฝนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่หรือป้ายโฆษณาขนาดใหญ่นะคะ เพราะจะทำให้เกิดฟ้าผ่านั่นเองเป็นอันตรายต่อชีวิตนะคะ ค่ะ และวันนี้คุณครูก็มีนิทานสนุกๆมาฝากเด็กๆด้วยนะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังนิทานกันเลยค่ะ
เมฆฝน เจ้าเมฆฝนก้อนหนึ่งกำลังล่องลอยอยู่บนท้องฟ้า มันมองลงมาเห็นหมู่บ้านเล็กๆที่แห้งแล้ง ต้นไม้ก็เริ่มเหี่ยวเฉาใกล้ตาย แต่เจ้าก้อนเมฆก็ลอยผ่านไปโดยไม่ปล่อยฝนลงมาสักหยดเดียว เจ้าเมฆฝนลอยตามสายลมไปเรื่อยๆ ในที่สุดก็โดนลมพัดผ่านมาจนถึงมหาสมุทร แล้วมันก็ปล่อยฝนให้ตกลงมาอย่างหนัก จนกลายเป็นพายุฝนขนาดย่อมไปทั่วบริเวณ ขณะนั้นเอง เจ้าเมฆฝนบังเอิญเหลือบไปเห็นภูเขาลูกหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆกัน มันจึงพูดจาโอ้อวดออกไปว่า
เห็นไหมล่ะเจ้าภูเขา เมฆฝนอย่างข้ามีภาระหน้าที่ที่สำคัญ โดยการเติมน้ำให้กับมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ไกลโพ้นเชียวนะ
ภูเขาจึงตอบไปว่า
สิ่งที่เจ้าทำช่างไร้ค่านัก และเจ้ายังทำให้ชาวประมงเดือดร้อนเพราะพายุฝนของเจ้า มหาสมุทรไม่ได้ต้องการน้ำฝน สายฝนน่าจะทำประโยชน์ให้กับหมู่บ้านอันแห้งแล้งมากกว่า
เจ้าเมฆฝนได้คิดและเห็นจริงดังภูเขาว่า จึงรีบมุ่งหน้าไปปล่อยน้ำฝนยังหมู่บ้านแห่งนั้น เมื่อชาวบ้านเห็นฝนตกลงมา พวกเขาต่างก็โห่ร้องดีใจ พร้อมกล่าวขอบคุณเจ้าเมฆฝนสำหรับสายฝนอันมีค่านั้น นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การใช้อำนาจในทางที่ผิดย่อมไม่เกิดประโยชน์อันใด
ค่ะสำหรับนิทานก็จบลงไปแล้วนะคะ กิจกรรมวันนี้กิจกรรมในหน่วยฝนนะคะสำหรับวันนี้ให้เด็กๆสวมชุดกันฝน หรือว่าอุปกรณ์กันฝนไม่ว่าจะเป็น อะไรคะร่ม หรือว่าอาจจะเป็นรองเท้าบูทหรือว่าจะเป็นชุดกันฝน พร้อมให้เด็กๆถ่ายภาพส่งเป็นการบ้านในกลุ่มไลน์นะคะ คือให้เด็กๆสวมชุดหรืออุปกรณ์ แล้วให้ผู้ปกครองถ่ายภาพส่งคุณครู เป็นภาพน่ารักน่ารักให้คุณครูเก็บไว้นะคะสำหรับวันนี้กิจกรรมหน่วยฝน ของคุณครูก็ขอจบลงไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย